สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นคลิปในการขัดสีออกนะฮะ วันนี้นะฮะ ก็เป็นเอียม Dickies นะครับ เอียม Dickies ก็จะเลอะสีนะฮะ นะฮะ จะเลอะสีจุดนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน อันแรกนะฮะจะเป็นอ่า Stay Clean นะฮะ อ่า Stay Clean อันที่สองนะครับก็จะเป็น ทินเนอร์นะฮะ ก็จะเป็นทินเนอร์อ่าหรือว่าน้ำมันสนนะฮะ เป็นน้ำมันสนครับผม แล้วก็ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นอ่าเบนซินนะฮะ อ่าขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกก็จะใช้ Stay Clean ก่อนนะฮะ อันนี้ผมแค่จะมาดูประสิทธิภาพของแต่ละตัวนะครับ อันแรกนะฮะ จะเป็น Stay Clean นะฮะ ผมทาไปเลยนะฮะ ทา Stay Clean ลงไปนะครับ อ่า ทาไปก่อน ทาไปก่อนฮะ อันนี้ก็เยอะไปนะฮะ บางๆก็ได้ อันนี้ผมใส่เยอะไป ทาลงไปนะฮะ อ่า ต่อไปนะครับ จุดแรก จุดแรกก็จะเป็น Stay Clean นะฮะ ก็จะทา Stay Clean ลงไปนะครับ จุดแรกนะฮะ ต่อไปเอาจุดที่สอง จุดที่สองก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวเป็นน้ำมันสนเลยกันนะฮะ อ่า น้ำมันสนเทลงไปนะฮะ น้ำมันสนเทลงไปเลยนะฮะ อ่า น้ำมันสนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เออ ประสิทธิภาพของตัวไหนเป็นยังไงนะฮะ ส่วนจุดที่สามนะฮะ ส่วนจุดที่สามก็จะเป็นเบนซินเลยฮะ นะฮะ จะเป็นน้ำ อ่า นี่นะฮะ เบนซินเลยนะครับ ก็จะเทเบนซินลงไปครับ ทั่วเลยนะฮะ อ่า เทเบนซินลงไปแล้วนะครับ อ่า โอเค มา ทีนี้ก็เริ่มกันที่ เริ่มกันที่ตัวนี้เลยเบนซินนะฮะ ช้อนขูดไปฮะ นี่นะฮะ เบนซินก็จะออกนะ กล้องเห็นจะชัดนะฮะ ช้อนขัดหรือแปรงก็ได้นะฮะ แปรงสีฟันนี่ฮะ เอามือขัดก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเบนซินนะฮะ อ่า อันนี้ผมจะให้ดู ดูว่าประสิทธิภาพตัวไหนเป็นยังไงนะฮะ อืม เนี่ย อันนี้คือเบนซินนะฮะ อันนี้คือตัวเบนซินนะครับ เนี่ยใช้ช้อนขูดนะฮะ เบนซิน มันก็ออกแล้วฮะ แต่ว่าในส่วนลึกๆที่กัดเข้าไปในผ้าก็ต้อง ต้องขจัดออกไปนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น อ่า ตัวของ ตัวของน้ำมันสนนะฮะ ที่ผมเทลงไปเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้เป็นน้ำมันสนนะฮะ เมื่อกี้ผมเทไป อันนี้ผมจะเทไปใหม่ น้ำมันสนนะฮะ น้ำมันสนเทลงไปอีกรอบหนึ่ง อ่ะ น้ำมันสน น้ำมันสนก็ ก็จะออกยากนะฮะ ออกนะฮะ ออก อ่าน้ำมันสนก็จะออกยากกว่าหน่อย นะครับ นี่ฮะออกนะฮะออกยากครับบางลงฮะ อ่ะ ถ้าเราใช้ ใช้เบนซินล่ะนะฮะอันนี้ผมจะให้ดู จะชัดอ่ะ นี่ฮะเป็นเบนซินนะฮะตัวนี้ให้เบนซินเทลงไปนะฮะอ่ะ ทีนี้น้ำมันสนออกยากผมก็ใช้เบนซิน อ่ะ เราใช้เบนซินแล้วโอ้โห กระจุยเลยฮะ อันนี้นะฮะคือเบนซิน อืม อ่ะ อ่ะแต่อย่างว่านะฮะก็ มันกัดตัวผ้าเยอะนะ นี่ฮะเบนซินนะฮะ เบนซินหายห่วงฮะหลุดออกหมดเลยนะครับ อ่ะต่อไปมาดูสเตควีนฮะสเตควีนตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ออกนะจะยุ่ยออกไปฮะ แต่ว่าต้องรอเวลาฮะนี่ฮะตัวนี้ นี่นี่ออกนะฮะ ออกฮะออกฮะถ้าบางๆใช้สเตควีนได้นะฮะ สรุปก็คือเบนซินดีสุดนะฮะเนี่ยสเตควีนก็ออกนะฮะ ออกแบบ ช้าๆนะฮะสรุปก็คือเบนซินนะฮะแรงสุดนะครับสวัสดีครับ